ดีนะครับ วันนี้มาดูไผ่กิมซุง ซึ่งผมปลูกไว้ สองปีกว่าแล้ว น่าปลูกมากนะครับ สำหรับไผ่พันธุ์นี้ เป็นไผ่ซึ่งว่า ให้ผลผลิตออกหน่อดีมาก ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วรดน้ำ หน่อเขาจะออกแบบ เยอะมากๆนะครับ อย่างครอบครัวหนึ่งปลูกสักกอหรือสองกอนี่กินไม่ทันกินไม่ไหวหรอกครับ อย่างเช่นตัวนี้นี่ครับ หน่อโตพอใช้การได้แล้ว ก็กินไม่ทันกินไม่ไหวเลยปล่อยให้เป็นต้น ลำต้นเขาก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ทำเป็นเสาสำหรับปลูกพืชตระกูล พวกเลื้อย พวกต้น เป็นเครือเป็นเถาวัลย์ เช่นว่า บวบ ถั่วพู ต้นก็ไม่สูงมาก ทำเสาได้ประมาณสักสองท่อนหรือสามท่อน ต้นนี้แข็งนะแข็งมาก ข้างในรูเล็ก เนื้อหนา ครับ หน่อตัวนี้ก็โต โตเกินที่จะ กินหน่อได้แล้ว แล้วเก็บไว้ให้เป็นต้น การปลูกนี่ไม่ยากเลย อย่างผมที่ผมปลูกนี้ ผมไปขอจากเพื่อนบ้าน โดยใช้กิ่ง เช่นกิ่งลักษณะนี้นะครับ กิ่งลักษณะนี้ตัดตรงนี้มาเลย ตัดเอากิ่งแขนงตัวนี้ แล้วผมเอาไปแช่น้ำ ประมาณสักหนึ่งเดือน แช่น้ำนะครับ แช่น้ำคือแช่โคนเอาโคนลงครับ ปลายขึ้น ไม่ไม่ไม่ได้แช่ทั้งปลายอะไร ให้ท่วมนะครับ แช่แค่ตรงโคน แช่ไว้ประมาณสักเดือนหนึ่ง แล้วผมก็ เอามาปลูกเลยนะครับ ไม่ได้ชำ มาปลูก ช่วงต้นฝน ซึ่งความชื้นในดินมี มีมาก ผมก็ปลูก ไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก ขุดหลุมปลูก ปุ๋ย ทุกอย่างก็ไม่ได้ใส่นะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีผมไม่ได้ใส่นะครับ แค่ปลูกลงดินเฉยๆ แล้วก็หาเศษฟาง เช่นว่า เศษใบไม้ใบหญ้าที่แห้งแล้ว มากลบโคน เพื่อรักษาความชื้น ผมทำลักษณะนี้นะครับ แค่ปีปีกว่าก็หน่อก็เริ่มออกแล้ว ครับน่าปลูกมากสำหรับใครที่มีที่ว่างไม่ต้องไม่ต้องมีที่เยอะนะครับ มีที่ว่างนิดหน่อย หลังบ้านหรือริมรั้ว ปลูกได้เลยนะครับมีประโยชน์มากเลย ครับวันนี้ก็ ทำมาดูแค่นี้นะครับ